ใครจะไปเชื่อครับว่าจะมีเศรษฐกิจประเทศหนึ่ง ซึ่งมีภาวะการตกต่ำเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ที่สุดเกิดขึ้นในช่วง สามร้อย ปี และนั่นก็คือเมืองผู้ดีสหราชอาณาจักรนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ใครจะไปเชื่อครับ ถ้าจะบอกว่าตัวเลขผิดก็ไม่ผิด ถ้าจะบอกว่าการคำนวณตัวเลขมาดีแล้ว แน่นอนดีแล้วฮะ ใครจะไปเชื่อครับว่าจะมีเศรษฐกิจประเทศหนึ่ง ซึ่งมีภาวะการตกต่ำเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ที่สุดเกิดขึ้นในช่วง สามร้อย ปี และนั่นก็คือเมืองผู้ดีสหราชอาณาจักรนะฮะ ท่านผู้ชมครับ โตตกใจไหมฮะ ถ้าหากว่าวันดีคืนดีเราจะบอกว่า มีประเทศหนึ่ง หรือสมมติว่าถ้าติ้งต่างว่าเป็นประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ย ตกต่ำย่ำแย่ชะลอตัวมากที่สุดเนี่ยในรอบสามศตวรรษหรือสามร้อยปี ตกใจแน่นอนนะฮะ นั่นหมายความว่าโอ้โหย้อนสถิติกันไปแบบชนิดแบบหลายรุ่นเกิดกันก็ยังไม่พอเลยนะว่าทำไมเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงได้ตกต่ำย่ำแย่ขนาดนั้น และโดยเฉพาะถอยกลับไปถึง หกสิบสามซะด้วยซ้ำไป ซึ่งมันเป็นปีที่เกิดอะไรครับโควิด สิบเก้า นั่นเองฮะคือเรื่องนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษนะครับได้มีการเปิดตัวเลขอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ที่เรารู้จักกันสั้นๆเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าตัวเลข จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีการปรับปรุงใหม่หมดเลย แล้วปรับปรุงใหม่หมดแล้วนี่นะฮะปรากฏว่า เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเอาแค่เฉพาะอังกฤษนะก็คือเศรษฐกิจอังกฤษเนี่ยนะมี จี ดี พี ที่ขยายตัวติดลบเนี่ยถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟังแล้วจะงงขยายตัวติดลบคืออะไรคือ จี ดี พี ส่วนใหญ่ความหมายมันหมายถึงการขยายตัวทางเศรษฐกิจ แต่พอเศรษฐกิจมันตกต่ำย่ำแย่มันก็จะเป็นการชะลอตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของอังกฤษเนี่ยลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าอังกฤษไม่เคยมีสถิติของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวติดลบถึงสองหลักและแรงถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะ มากที่สุดในรอบ สามร้อยสิบสาม ปีผ่านมาหรือตั้งแต่ครั้งสุดท้ายคือปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า ยังไม่มีใครเกิดเลยครับผมว่าเรานั่งคุยกันตรงนี้เราเองก็ยังไม่เกิดกันเลยนะถอยหนักขนาดนั้นเลยนะฮะเศรษฐกิจของอังกฤษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับหนักที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า เป็นต้นมายังไม่พอฮะด้วยความที่ จี ดี พี ในปี หกสิบสาม ของอังกฤษเนี่ยนะฮะที่ตกหนักถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และหนักที่สุดในรอบ สามร้อยสิบสาม ปีเลยกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจตกต่ำมากที่สุดในกลุ่มประเทศมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมเจ็ดชาติของโลกหรือเรียกว่ากลุ่ม จี เจ็ด อืม โอ้โห หนักก็ไปถึงสองสถิติด้วยกันนะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเศรษฐกิจอังกฤษถึงได้ตกหนักขนาดนั้น และขณะเขาตกหนักกันตั้งสามร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับแม้จะขึ้นมาปีหกสี่และปีหกห้าขณะนี้เองเศรษฐกิจเองก็ยังไม่ฟื้นตัวเพราะว่ายังเจอภาวะของการมาเร่งขึ้นดอกเบี้ยต่อถอยกลับไปปีหกสามครับเนื่องจากว่าในปีหกสามเองจริงๆต้องดูนะฮะอังกฤษเนี่ยมีสภาวะทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก่อนโควิดก็ถือว่าร่อแร่อยู่พอสมควรแล้วไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศตัวเองออกจากการเป็นสมาชิกของอะไรครับจำได้ไหม มีอยู่คำคำหนึ่งที่พูดกันติดหูติดปากก่อนช่วงโควิด Brexit ก็คือกรณีที่อังกฤษเนี่ยถอนตัวจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มสหภาพยุโรปก็คือ Brexit เพราะไอ้การตัดสินใจครั้งนั้นเนี่ยนะครับรวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มเริ่มมีอาการมาก่อนหน้านั้นด้วยเนี่ยมันทำให้อังกฤษเนี่ยนะครับจะต้องกลับไปเจรจาจะต้องกลับไปร่างข้อกฎหมายจะต้องกลับไปเริ่ม ความคิดริเริ่มในทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยกับทุกประเทศในยุโรปกันใหม่หมดเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสมาชิกอีกต่อไปนั่นคือปัจจัยแรกพอมาถึงปัจจัยที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในอังกฤษเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นจากสภาวะของอะไรฮะการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเนื่องจากช่วงที่ออกจาก Brexit ซึ่งเป็นผลกระทบจาก Brexit ช่วงนั้นจำได้ไหมสถาบันการเงินแบรนด์ขนาดใหญ่ๆอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ๆที่อยู่ในอังกฤษเนี่ยตัดสินใจเนี่ยนะครับถอนสำนักงานออฟฟิศออกจากอังกฤษกันเป็นว่าเล่นเพราะเขาไม่แน่ใจเลยครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากเกิด Brexit แล้วเกิดอะไรขึ้น สามอังกฤษเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาแรงงานครับเนื่องจากว่าพอถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปแล้วเกิดการเคลื่อนย้ายแรงงานออกจากอังกฤษกันอย่างชนิดที่หนาตามากมายเพราะไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ทางด้านคุ้มครองแรงงานหลังจากที่ไม่ได้อยู่ในสถานะของการเป็นหนึ่งเดียวของกลุ่ม อี ยู ต่อมาครับหกสามเริ่มเข้าสู่ช่วงของการเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ในช่วงของปลายปี เห็นไหมฮะมันก็ลากกระทบผลมาถึงตรงจุดนี้ด้วย นี่แหละครับคือสิ่งทั้งหมดที่ทำให้ภาค ขายปลีกแล้วก็ภาคบริการสาธารณสุขในอังกฤษเนี่ยนะครับ เกิดภาวะที่งอนแง่นและเปราะบางอย่างมากๆในช่วงก่อนปีหกสาม เนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปว่าไม่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัย Brexit การเคลื่อนย้ายแรงงานการย้ายสำนักงานใหญ่ออกนะแล้วก็มาเจอเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่สตาร์ทในช่วงของปลายปีหกสามนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับการจับตัวเลขของทางด้านสำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษก็เลยจับไปว่าไม่เคยเจอในปีไหนเลยที่เศรษฐกิจอังกฤษ จะติดลบถึงสองหลักและไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ย้อนกลับไปเมื่อสามร้อยสิบสามปีที่แล้ว โอ้โห ครับ มันมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆครับในเรื่องของข่าวสารข้อมูลทางเศรษฐกิจแต่มันเป็นเรื่องจริงออกมาจนได้นะฮะแล้วคิดดูสิครับว่าสามร้อยกว่าปีเนี่ยนะฮะสามร้อยสิบสามปีของเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ต้นๆเบอร์หนึ่ง อยู่ในอันดับต้นๆของภูมิภาคของยุโรปด้วยแต่วันนี้เนี่ยก็จะเกิดภาวะชะลอตัวอย่างหนักหนาสาหัสขนาดนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนจริงนะครับสำหรับที่บอกไปครับยิ่งภาวะเศรษฐกิจมีความเปราะบางและเคลื่อนไหวกันอย่างชนิดที่ต้องจับสัญญาณกันอยู่ตลอดเวลาดังนั้นจึงไม่อยากให้พลาด ต้องฟังคุยกับบัญชาใน BTimes อยู่ตลอดเวลานะครับ